สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลอาเซียน ฟุตบอลเจลีกกับผมยอดี้ประเสริฐมณีรชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ อี พี นี้ก็ไปเกาะติดนะครับความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนะครับที่ล่าสุดนะครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะก็ได้มีการนะครับประกาศรายชื่อ ยี่สิบห้า นักฟุตบอลนะครับทีมชาติไทยชุดนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อทำการเก็บตัวนะฮะที่สนาม แอสไพร์ อะคาเดมี่ กรุงโดฮาประเทศกาตาร์เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายหรือรายการ AFC U สิบเจ็ด Asian Cup สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะฮะระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยทีมชาติไทยชุดนี้นะครับก็มีการเก็บตัวมาอย่างต่อเนื่องนะฮะภายใต้การดูแลของคุณอนุรุตนาคาสายผู้จัดการทีมและเซอร์เดชเจเด็ดมีลาภนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนโดยในการแข่งขันรายการดังกล่าวทีมชาติไทยก็อยู่ในกลุ่ม A นะครับร่วมกับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพอุซเบกิสถานและจีนนะครับโดยในส่วนของรายชื่อนะครับยี่สิบห้า นักฟุตบอลของชุดนี้นะครับก็มีดังต่อไปนี้นะครับไปดูกันที่ผู้รักษาประตูกันก่อนเลยนะฮะก็ประกอบไปด้วยนะครับสุภกรภูลผลจากหนองบัวพิชญ เอฟ ซี ภูมิรพีสิริบุญญากุลจากคาชิมะกักกุเอ็นประเทศญี่ปุ่นนะครับณัฐกรอัศวะพิชยโชตินะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขยับขึ้นมาดูกองหลังกันบ้างนะครับก็มีสุภวิทย์ผสมนะครับจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีภูรินัทภูลกำลังจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีชัชวัฒน์สหนันชัยชิดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับพจน์อินทสิงห์จากสโมสรฟุตบอล พี ที ที Academy วัฒนยูในรัศมีนะครับจากชลบุรี เอฟ ซี ภูริพันธ์โพทองจากเมืองทองยูไนเต็ดธัญวิสิทธิ์ตามันจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับต่อกันที่ตำแหน่งกองกลางนะฮะก็ประกอบไปด้วยนะครับดนุพลบุปผาโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีสรกิจแก้วศรีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดภานุพงษ์วังอ่อนจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับภานุพงศ์พบสะใหญ่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยชัยวัฒน์เงินมาจากกรุงเทพคริสเตียนนะครับทัศดาพรพึ่งกุศลจากโรงเรียนวัดสุทธิวรารามส่วนกองหน้านะครับก็มีปรเมศละอองดีนะครับจากกรุงเทพคริสเตียนจอมพลหอมบุญมาจากกรุงเทพคริสเตียนณัฐกิจโพสีจากการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับก็อยู่ในสังกัดของกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับทิตินัยจงเกษกรจากสโมสรฟุตบอลพีทีอะคาเดมี่ศิวกรพลสันครับจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมาชินพงษ์บุญมากจากสวนกุหลาบวิทยาลัยภูทะเนศสมจิตจากการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับก็อยู่ในสังกัดของโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีธีรเทพและถาผลครับจากสวนกุหลาบวิทยาลัยซินวาเมสเซจไทเลอร์จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในประเทศอังกฤษสำหรับทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ชุดนี้นะฮะก็จะออกเดินทางนะครับไปที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์เพื่อเก็บตัวนะครับที่ Aspire Academy โดยการเก็บตัวก็จะเก็บตัวเป็นเวลา สิบ วันนะครับและก็จะมีการอุ่นเครื่องนะฮะสองนัดโดยพบกับคูเวต U สิบ สิบเจ็ด และกาตาร์ U สิบเจ็ด ก่อนจะเดินทางเข้าเมืองทาอีฟนะครับประเทศซาอุดิอาระเบียก่อนที่จะได้อุ่นเครื่องนะครับกับทีมชาติญี่ปุ่นรุ่น U สิบเจ็ด ปีนะครับจากนั้นนะครับก็จะทำการคัดเลือกนักเตะให้เหลือ ยี่สิบสาม คนนะครับเพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลแชมป์เอเชียรุ่น U สิบเจ็ด ปีต่อไปนะครับโดยโปรแกรมก็มีดังต่อไปนี้นะฮะในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียของ U สิบเจ็ด นะครับนัดแรกนะครับไทยพบกับอุซเบกิสถานนะครับเวลา สี่ทุ่มของวันที่ สาม เมษายนและนัดที่สองนะครับคือวันที่ เจ็ด เมษายนไทยพบซาอุดิอาระเบียนะครับเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีและนัดที่สามครับคืนวันที่ สิบ เมษายนไทยพบจีนครับเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะครับทุกนัดก็แข่งขันกันตามเวลาประเทศไทยนะครับก็สามารถชมถ่ายทอดสดนะครับได้ตามช่องทางของ Facebook YouTube ช้างศึก Official นะฮะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้นะครับจะคัดเอานะครับแปดชาตินะครับเป็นตัวแทนนะครับของทวีปเอเชียนะครับไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกที่กาตาร์ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไปนะครับแฟนบอลไทยก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยชุดนี้กันได้นะฮะก็ถือว่ามีโอกาสอย่างมากนะครับเพราะมีการคัดเลือกมาถึง แปด ทีมผ่านเข้ารอบสุดท้ายด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ